สาเหตุที่รากยายแอมมันมันจะขยาย ขยายรากออกเลยมันจะงอก อันนี้เป็นภูมิปัญญาของเอเชีย โอเคนี่ก็เอาเอาสวยเท่ายายนี่แหละ ไว้เท่ายายนั่นแหละ เก็บไว้
ทำไมของขวัญมันลึกจัง
อย่าให้มันลึกมากเลยไป
นี่มามามา
เห็นมันจม
ไม่ลึกมันก็ไม่อยู่สิ
หวานมาทำกับป้าเจนนะ
อยู่ก็ก็เอาเอานิ้วโป้งนะเอานิ้วโป้งขี้ขี้ตมลงไปนะ บีบขี้ตมลงไปใส่มัน
เอานิ้วโป้งดันต้นกล้าลง
โป้งกด
ขี้ดินลงไปใส่มัน
ไป
โป้งกดไอ้นิ้วนิ้วก้อย
ก้อยกอดไว้
นิ้วก้อยกอดไว้ อย่าทอดทิ้งมัน
ชี้ประคอง
อย่าเพิ่งวางจนกว่ามันจะปัก
อ๋อขวัญเข้าใจแล้ว
เออโอ้เข้าใจง่ายดีเนาะ
หัวดี
มีหลานฉลาด
หัวดีดีกว่าแม่ซะอีกเอาออกก็มัน
ไปบอก
โอ้
อย่างอยากให้เขามาก็มาบอก
ย
ตาของ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียนรู้เอง
ตาของมีสอนนะ อันนี้ขวัญเกิดทันยุคยายอยู่ก็ให้ยายยุสอน
อ้าวตามต้นอยู่
แล้วก็ใช้ท่อ ท่อให้มันได้
อ่า อ่า อ่า
อ้าวทำไม อ่ะทำดู วางใต้ทางไหน
อืม
อ๋อเพราะเขามาจาก
เอาปักจักเทื่อแหน่
ใต้เห็นนั่นนี่
โอเค ใช้ได้
อย่าไปย้านมันเจ็บ
นี่จิ้มลงไป จับมาแล้วก็จิ้มลงไปนิ้วก้อยประคองไว้
หนาวเดิน
นี่ประคองนี้หมายความว่าเอาอย่างนี้
อ๋อโอเค
นิ้ว
ไม่
บ่ให้
ก้อย
งั้นต้น
มันล้ม
ระวัง
ต้นกล้ามันจะแตกกัน
คงอีกหลายวัน
ประคองไว้เนี่ย
ถ้าระวังนิ้วก้อยหน่อยมันจะดูกระจัดกระจาย
นิ้วก้อยประคองไว้
อ่านี่ไงมันกระจัดกระจาย
อืม
กระจุย
ตรงนี้ก้อยประคองไว้
มันจะไม่เป็นต้นสวย
เนี่ย นี่วิธีจับ
มีแนวโน้มอีกหลายวัน
เนี่ย
มันยากเออ
อะไรอากาศ
นี่ข้าวเหนียวอย่างเดียวอะครับ
ค่ะ
มันเหนียวอย่างเดียว
สี่ไร่ห้าไร่
อืม ข้าวเหนียวอย่างเดียวข้าวเหนียวอายุสั้นข้าวเหนียวพันธุ์พระราชินี
พอแล้วเขิน
เป็นข้าวไร่ก็ได้
เยอะไปแล้ว
ผู้เฮ็ดอีหลี
ตอนแรกมันเป็นเขาไฮไม่มี
อ๋อ
เขาไฮย่ายปลูกแต่ยางพารานะ
เดี๋ยว กอมันแตกกันนะ
จั่งใดคนเดียว
ทีนี้ น้านีเอาขอไปทำพันธุ์ต่อนะเป็นคนเก็บไว้
สบายใกล้จะเสร็จแล้ว
ของยายนี่ศูนย์ไปหมดแล้ว พอดีนะน้านีมาขอไปปลูก แกก็เลยเก็บพันธุ์ไว้ให้ ข้าวข้าวพันธุ์พระราชินีนี้เป็น คุณสมบัติคือมันทำให้ เวลาข้าวนาปีหมดกินหมดแล้ว ข้าวนี้จะเป็นข้าวสำรอง ปลูกแล้วสามเดือนมันก็ได้เก็บเกี่ยวทัน มันมันรอยต่อช่วงรอยต่อได้กินทัน
แสดงข้าวมันสี่เดือน
ข้าวข้าวจะไม่หมดยุ้งฉาง ข้าวเกือบหมดยุ้งฉางพอดีแต่ตัวนี้เขาจะไปต่อ
บ่ค่ะ
ทำให้ได้กินเร็วว่างั้นเถอะ ถ้าดำพร้อมกันกับนาปีนี่
รส
อันนี้เขาก็จะได้เกี่ยวก่อน
เจ้าปีค่ะปีที่
อันนี้คือข้าวดอก
สามเดือนก็เกี่ยวปั๊บเลยค่ะ
ที่แล้ว
นี่
รสชาติล่ะครับ
ตอนเหมือนตัว
รสชาตินี้จะรสดีค่ะ
มัน
นุ่มด้วยไม่แข็ง รสดี
อืม
ที่ก็ปลูก
ถือว่าถูกคอกับคนอีสาน
อีกสามเดือน
<laughs> กับตำบักฮง
คุณหมอมาพิสูจน์
เราชอบตำบักฮงไม่ไหม้อะละ นิ่มๆนี่ตั้งแต่กินมานี่นิ่มตลอดเลยข้าวพันธุ์นี้ แล้วก็ใช้เวลาแช่เนี่ย
ก็เอาน้ำคือโจน้ำ
สองสองชั่วโมงก็กินได้
คือโจน้ำมาดาล
ก็นึ่งได้
อืม
ก็เอาไหลใส่
การใช้
ไหนตัวแทนอาสมครับ ตัวแทนอาสมมาดำนาช่วย
สัมภาษณ์หน่อย
ครับไปได้แล้วยี่สิบมัด
ยี่สิบมัด อ๋อ
ไม่รู้จะได้แค่ไหน กำลังฝึกอยู่
กล้าสิเบิดแล้วเดะเอื้อย เหลือจักมัดบ่รู้
ดำปานนี้ก็ยังสู้ยายไม่ได้ยายดำไป
ก็สิได้งานพอดีมั้ง เดี๋ยวไปถอนช่วยกัน ไปลงกันถอน ถอนใบมืออื่นนะ
ไม่เป็นคนไม่ถอนค่ะ มันเขาไปจำหลวงกัน
หลายนะ ตรงสะบ้าหัวเข่าสองข้างเลย
ปวดไม่ทาง
เนี่ยเพิ่งเพิ่งสังเกตดูไอ้ไอ้เอ็มมายืนตอนนี้นะ
มันเลย ปวด เนี่ย คนเป็นอีกเป็นยาเป็นยา